ผมไม่เล็กนะครับ Workstation ที่เบาที่สุดเหมาะสำหรับการพกพาที่ยังคงประสิทธิภาพในระดับโปร เรามาดูกันว่า โน้ตบุ๊กเครื่องขนาดนี้นะครับ มันจะมีสเปคภายในอะไรกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมจักริดนพคุณนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว unbox แกะกล่องตัวโน้ตบุ๊ก Workstation นะครับ เป็น Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen สอง ตัวนี้จะเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแล็ปท็อปสำหรับใช้งานพกพานะครับไปทำงานข้างนอกน้ำหนักเบาแล้วก็ยังคงประสิทธิภาพในการใช้งานระดับโปรอยู่ รุ่นนี้น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่อง ดูตัวเครื่องแล้วก็ดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับโอเค ตัวเครื่องจะมีพลาสติก ห่อมานะครับ แต่จริงๆว่าตัวนี้ผมแอบเอาไปลองใช้มาแล้ว มันก็จะเลยแกะไปแล้ว โอเค ตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้เนาะตัวเครื่องก็จะสีดำนะครับ ความรู้สึกก็โอเคเลย อ่ะ กล่องนี้มีอะไร โอเค อันนี้เป็น อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ แต่นะเอาปลั๊กออก อันแค่นี้เอง ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนี่ ถ้าเป็นตัวนี้เป็น สี่สิบห้า วัตต์เนาะ น้ำหนักจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตัวเครื่องตัวนี้ก็หนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เจ็ด กิโลนะครับ รวมกับอะแดปเตอร์ก็ พกสบายๆนะครับ ใส่กระเป๋าอันเล็กๆได้เลย โอเค เรามาดูรอบตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าจะมีสัญลักษณ์ ThinkPad นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Workstation ของทาง Lenovo เนาะ ตัวนี้จะมีจุดสีแดงๆตัวนี้ อ่า เป็นแสดงสถานะเวลาที่ใช้งานนะครับ มันก็จะขึ้นเท่ๆ เรามาดูเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อกันดีกว่านะครับ ทางฝั่งนี้ฝั่งขวาเนาะฝั่งฝั่งขวาของคนใช้งาน ยู เอส บี Type A สามจุดสอง Gen หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องระบายความร้อน แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสายแลนพอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า แล้วก็ Kensington Lock อ่าอีกข้างหนึ่งข้างนี้จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับสองช่อง ช่องแรกจะเป็นเอาไว้สำหรับชาร์จไฟเข้าด้วย แล้วก็ไอช่องแปลกๆตรงเนี้ยก็คือมันจะมีอุปกรณ์เสริมของทาง Lenovo ที่เป็น docking ก็คือจะเอามาต่อกับช่องนี้ได้พอดีเลย ต่อมาต่อมาก็จะเป็น ยู เอส บี เอ อีกช่องหนึ่งเป็น สามจุดสอง Gen หนึ่ง เหมือนกัน แล้วก็เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อจอนอกเนอะแล้วก็ไมค์ อ่า Combo Jack สามจุดห้า กับตัว เอส ดี card สำหรับใครที่ต้องการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็เลือกเชื่อมต่อได้หลายแบบ ก็คือถ้าเร็วสุดก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เนาะ ก็พอเชื่อมต่อก็ค่อนข้างที่จะครบเลยทีเดียว ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกัน โอเค อ่าเปิดเครื่องออกมาความรู้สึกดีเลยทีเดียวนะครับอ๋อตัวนี้แข็งแรงมากด้วยเพราะว่าเป็น ตัวบานพับนะครับมันจะเป็น เป็นโลหะสีเทาๆเนาะ ผมว่า แข็งแรงแน่นอนแล้วก็อ้อตัวจอลืมไปตัวจอตัวนี้ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับกางออกมาได้สุดเลยตัวเครื่องเปิดออกมาก็มีสัญลักษณ์โลโก้ ThinkPad นะครับเหมือนกับ ทางฝาของเครื่องเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยไอ้ไฟจุดแดงๆตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีไฟเหมือนกับข้างหลัง แล้วก็เป็นอ่า fingerprint เอาไว้สแกนลายนิ้วมือจริงๆทำงานเร็วมากนะแบบสมมติอันนี้เนาะจอมันปิดอยู่เดี๋ยวเราเอานิ้วแตะดู อ่ามันก็จะปลดล็อกให้เลยโดยที่เราไม่ต้อง อ่าเปิดจอออกมานะครับต่อมาก็จะเป็น touchpad ตัว touchpad ตัวนี้ก็ผมเอาไปลองใช้มาแล้วแหละก็คือลื่นลื่นเลยทีเดียวเป็น touchpad กับตัวปุ่มนะครับจริงๆข้างล่างก็กดได้เหมือนกัน อ่าแล้วก็เป็นสติกเกอร์ AMD Ryzen อ่าเจ็ด Pro ของลำโพงจะเป็น Dolby Audio ก็คือเป็นมาตรฐานลำโพงนะครับที่เขาได้ cer มาประมาณนั้นก็คือลำโพงจะอยู่บนนี้ ลำโพงจะมีสองตัวนะครับเป็นอยู่แถบตรงนี้ให้เสียงผมเอาไปใช้มาฟังเพลงได้เสียงดีเลยทีเดียว ข้างๆลำโพงก็จะมีเป็น อ่าปุ่ม power ปุ่ม power ตัวนี้ก็จะมีไฟเอาไว้เวลาให้เรากดใช้งานง่ายๆไม่ต้องไปโดนแน่นอนขึ้นมาด้านบนด้านบนตัวนี้จะมีกล้อง กล้องเว็บแคมนะครับก็คือถ้าเราทำงานออนไลน์เนาะเดี๋ยวนี้ก็จำเป็นต้องใช้ซึ่งตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะ เปิดกล้องนะครับโชว์หน้าก็คือชอบปิดกล้องก็มันจะมีม่านชัตเตอร์นะครับตัวนี้เราปิดไปได้เลยมันก็จะมีปุ่มแดงๆตรงนี้เนาะขึ้น อ่าว่าเราปิดกล้องอยู่ก็คือก็ประชุมออนไลน์ไปแล้วก็อาจจะพูดแต่เสียงนะครับตัวนี้ก็จะมีไมค์ให้สองตัวอยู่ทางนี้ซ้ายขวาก็รับรองว่าเสียงก็จะดีขึ้นชัดเจนนะครับเวลาประชุมงาน Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส AMD Gen สอง ตัวนี้ก็คือเป็น Gen สอง และตัว ซี พี ยู ตัวเนี้ยตามจากชื่อรุ่นนะครับก็จะได้เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี แน่นอนเขาจะมีให้เลือกเป็นสองตัว ก็คือจะมี AMD Ryzen ห้า Pro ห้าแปดห้าศูนย์ ยู อีกตัวหนึ่งจะเป็น Ryzen เจ็ด Pro เหมือนกันแล้วก็เป็น ห้าแปดห้าศูนย์ ยู ในตัว ซี พี ยู Ryzen เจ็ด นะครับก็ ตัวนี้ได้ core thread เยอะมากนะครับได้มาถึงแปด core กับสิบหก thread แล้วก็ตัว Turbo Boost เวลาทำงานสูงสุดนี่ได้ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งบอกเลยว่า คอมพิวเตอร์เครื่องแค่นี้ครับ ไม่ธรรมดาแล้วก็เป็น Workstation รุ่นน้องอะนะครับไม่ใช่รุ่นใหญ่เลยแล้วก็ความแรงขนาดนี้ผมถือว่าโอเคเลยทำงาน สบายๆนะครับแล้วก็เออ ตัวชื่อรุ่นเขาจะมีคำว่า Pro พ่วงมาด้วยก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นการ์ดจอ integrate แหละแต่ว่า มันจะมีแรมที่เป็น วี แรม นะครับติดมาให้ ในการ์ดจอเลยก็คือมีมาให้สี่จิก ซึ่งปกติเขาก็จะไม่ค่อยให้มากันนะครับ ก็คือจริงๆเขาทำมาเพื่อที่จะรองรับให้มันไปเทียบเท่ากับพวกตัวที่ใช้การ์ดจอแยกแหละ ก็คือทำงานได้แทบจะเทียบเท่ากันเลย แรมที่ติดมากับเมนบอร์ดก็คือเพิ่มได้สูงสุดเป็น สิบหก กิกะไบต์ ซึ่งจริงๆผมว่าใช้งานพอแล้วแหละ แต่ว่าถ้าใครอยากจะอัปเกรดเพิ่มมันครับ มันจะมีสล็อตที่เอาไว้ใส่แรมเพิ่มอีกตัวนั้นใส่ได้ สามสิบสอง จิกรวมกับ สิบหก ก็เป็น สี่สิบแปด ก็คือผมว่ายังไงก็เหลือๆแหละ ถ้าใครจะอัปเกรดเพิ่มเติมมันครับ ก็คือไปหาซื้อแรมมาใส่ได้เลย ตัวพื้นที่เก็บข้อมูลตัวนี้เป็น เอส เอส ดี อ่า พี ซี แอล อี นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี ก็เป็นรุ่นใหม่ ใส่ใช้งานอ่าเขียนอ่านพูดปาดแน่นอน ตัวนี้สำหรับใครที่ทำงานแบบว่า พวกอ่า Illustrator Photoshop นะครับ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับ ตัวที่ต้องใช้สีเนาะต้องใช้แบบสีตรงๆอะไรเงี้ยตัวตัวนี้ก็จะมี option ที่เป็นจอ สี่ เค Ultra เอช ดี ก็คือเป็นอืม Color Gamut ตัวนั้นอ่ะก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย calibrate มาจากโรงงาน รองรับมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ก็คือถ้าใครทำงานด้านที่ต้องอ่าเกี่ยวกับสี นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ครับ ก็คือเลือกเป็นจอตัวนั้นได้เลย รับรองสีตรงแน่นอนเพราะว่าก็ calibrate มาแล้วเนาะก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วคือเอาไปเปิดเครื่องใช้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นพวกการเชื่อมต่อไร้สายเนาะก็คือจริงๆตัวนี้ก็มีสายแลนแหละ ต่อสายแลนได้ ซึ่งตัวหลังๆก็ไม่ค่อยให้มากันแล้ว แต่อันนี้ก็ยังมีอยู่ ก็ใช้งานจริงๆ ใช้งานเสถียรกว่ากันเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้มาเป็น Wi-Fi Wi-Fi หก ด้วย ก็คือทำงานเสถียรเหมือนกัน แล้วก็ Bluetooth Bluetooth ตัวนี้ก็จะได้มาเป็นเวอร์ชันห้า อ่าเป็น ห้าจุดสอง ก็คือได้เวอร์ชันใหม่เลย ก็คือทั้ง Wi-Fi ทั้ง Bluetooth เวอร์ชันใหม่ทำงานแบบ wireless ไร้สายสบายๆนะครับ จริงๆ ตัวนี้ถือว่าราคาดีมากนะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะมีตัวที่เราจัดสเปคมาขายนะครับ เพื่อที่จะ support ลูกค้ากลุ่มต่างๆของเรานะครับ ที่เรามีอยู่ก็คือจะราคา สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด บาท ตัวนี้ก็คือที่เราจัดมาจะได้เป็นสเปค Ryzen เจ็ด เลย แล้วก็แรมได้เป็น สิบหก จิกมาเลย ก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจเพิ่มเติมนะครับกับเกี่ยวกับสเปค หรือว่าต้องการที่จะ custom คอมพิวเตอร์ รุ่นต่างๆนะที่เป็น Workstation ว่าต้องการการ์ดจอแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้ามาปรึกษาเราได้ แล้วก็ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็เข้าไปตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับ เข้าไปดูแล้วก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ คราวหน้าเราจะมีรุ่นไหนมานำเสนอก็รอติดตามชมกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ